สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทั้งผู้ชมใหม่ๆ แล้วก็ผู้ที่ติดตามกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมเนาะ โอเค วันนี้เรามาต่อด้วยคลิป ประจำเดือนพฤศจิกายนของราศีเมษนะคะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ เป็นพลังรวมเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ เราจะดูพลังโดยรวมนะ อย่าตัดสินใจโดยใช้คำทำนายในการฟังครั้งนี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้บางเรื่องนะ แต่ว่าอย่าตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆ ต้องมาถามหมอบิวโดยตรง ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ โอเค เริ่มเลย เราจะดูตั้งแต่ทุกเรื่องนะ ความรักการงานการเงินสุขภาพโชคลาภของประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ Death Three of Pentacles Seven of Swords The Temperance Ten of Pentacles The High Priestess Strength Nine of Wands Three of Wands Nine of Cups และใต้สำรับเป็น ช่วงนี้ดวงเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างเป็นดวงแข็งนะ ตั้งแต่นี้ไปจะดวงแข็งดวงแรงให้ทำบุญกุศลเยอะๆนะคะ ใครก็ตามที่ทำบุญกุศลสะสมมาบ้างแล้ว สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิชอบทำบุญตักบาตรอะไรแบบนี้ หรือไปทำบุญกฐินมาแล้วนะคะ ก็จะทำให้ดวงแบบดวงปังดวงเฮงมากขึ้น ในทุกๆด้านทุกๆเรื่อง เพราะว่าดวงดูจากไพ่แล้วค่อนข้างเปิดถึงจะมีอุปสรรคเข้ามาเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ คุณจะผ่านไปได้เพราะคุณเป็นคนดวงแข็งละ แล้วคนดวงแข็งนี้เป็นยังไง คนดวงแข็งคือไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคอะไรมากมายโชคโชนมาก็ตามเนี่ย คุณจะผ่านมันไปด้วยตัวคุณเอง คุณจะค่อนข้างเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปได้ ช่วงนี้อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเป็นบาปผิดศีลหรือไม่ค่อยดี อย่าไป คิดไม่ดีคิดลบคิดร้ายกับใครนะคะ เพราะว่าดวงคุณกำลังจะขึ้นน่ะ แล้วเป็นดวงแรงด้วย เผลอๆเนี่ยมันจะตอบกลับตัวเองได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ถ้าใครทำอะไรที่ไม่ค่อยดีที่ไม่ถูกต้องอะนะคะ โอเค นี่เป็นคำเตือนจากไพ่นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาแล้ว ไพ่ไปต่อไปนะคะ 3 เหรียญ ใครก็ตามที่ติดต่อสื่อสารพูดคุยอะไรกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วมีโอกาสกลับมาได้เงินกันแบบลับๆนะคะ ค้าขายดีมีกำไรพูดดีได้ตังค์โปรโมท PR ประชาสัมพันธ์ หรือใครรอค่าคอม ใครขายที่ดิน ขายรถรอเปอร์เซ็นต์ได้งามๆสวยๆพูดดีได้ตังค์บอกแล้วนะคะว่าพูดดีได้ตังค์นะพยายามโปรโมทเอาตัวเองออกสื่อเยอะๆนะคะใครก็ตามที่อยู่บนโลกโซเชียลออนไลน์ให้ไลฟ์สดบ่อยๆนะพูดไปยิ้มไป ประมาณนี้นะคะ เล่นมุกบ้างเล่นคอนเทนต์ใหม่ๆบ้างนะถ้าเกิดมีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เขาชื่นชมชื่นชอบคุณจริงๆคุณจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆได้เงินมาแบบลับๆก็ได้มีคนช่วยเหลือแบบใต้โต๊ะก็ได้เช่นกัน และใครบางคนให้ระวังของหายระวัง จะมีแบบไพ่เสียนิดนึงนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปทำธุรกรรมใดๆให้ระวังกระเป๋าตังค์ระวังฉกชิงวิ่งราว ระวังลืมของวางไว้ตรงนั้นตรงนี้แล้วก็แบบมัวแต่คุยโทรศัพท์อะไรแบบนี้แล้วก็ลืมวางไว้ตรงนั้นไปแล้วมีคนลักขโมยไปอะไรแบบนี้ได้เช่นกันนะคะระวังของหายเนาะ ใครรับราชการในองค์การองค์กรต่างๆนะคะให้เล่นเส้นนิดหนึ่งอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากได้ตำแหน่งใหม่อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในที่ทำงานของคุณเล่นเส้นเล่นพรรคพวกเล่นใต้โต๊ะเจ้านายกำลังแบบเล็งๆอยู่ มีอะไรพิเศษให้เขาเขามีโอกาสช่วยเหลือคุณได้อย่างปังๆได้อย่างผ่านมาอย่างง่ายดายเลยนะคะ10เหรียญเกิดขึ้นนี่คือ เป็นอะไรที่ค่อนข้าง โดดเด่นไฉไลในที่ทำงานได้อะไรมาแบบค่อนข้างง่ายถ้าคุณเล่นใต้โต๊ะคุณเล่นอะไรที่มันพิเศษกว่าเขานิดนึงหรือให้ของขวัญของกำนัลเป็นกิฟต์เซตน้อยๆเล็กๆเอาใจเจ้านายนะตอนนี้เหมือนแบบ Emperor ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มีโอกาสที่จะ ได้รับความช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่ นะคะเขาจะเมตตาหรือไม่คุณต้องขึ้นอยู่แต่ดวงชะตาแต่ละคนคุณต้องพยายามเข้าหาเขานะ ใครบางคนก็มีคนรอบข้างทำให้คุณไม่สบายใจในตอนนี้นะแล้วก็ยังแก้ไขอะไรไม่ได้ 50-50 ในเรื่องบางเรื่องที่คุณกำลังจะตัดสินใจบางคนไปคุยงานดีลงานอะไรไว้แล้วไม่เป็นไปตามคาดหมายไม่เป็นไปตามคำพูดหรือว่าผิดหวังแต่คุณต้องยังจับงานนั้นไว้อยู่ยังต้องทำงานนั้นอยู่ อยากจะออกจากงานก็ยังออกไม่ได้อึดอัดใจ แต่ถ้าถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหม มันจะผ่านไปได้ด้วยความเก่งของคุณนะ คุณก็มีกึ่นนะ มีวิธีมีเวของคุณเอง แล้วคุณเป็นคนเก่งนะ บอกแล้วไงว่าดวงแข็งดวงแรงยังไงก็ผ่าน แล้วไพ่สเตรนขึ้นมาบอกได้เลยว่าผ่านฉลุยด้วยความยากลำบากบางคนนะจะเจอเรื่องยากๆอ่ะ แต่คุณก็กล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะลุยแล้วลงไปเล่น แล้วก็ลงกล้าได้กล้าเสียว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ ท้าชนยังไงฉันก็ต้องมันไม่มีทางไปแล้ว แต่คุณก็ทำให้มันผ่านออกมาได้ แก้ไขปัญหานั้นได้ผ่านอุปสรรคที่ยากๆได้นะคะ คือไม่ต้องห่วงอะไร เพราะว่า ไพ่3ใบสุดท้ายค่อนข้างดี3ไม้เท้าก็บ่งบอกเลยว่าการงานของคุณจะขยับขยายเติบโตได้ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ ถึงอาจจะผิดใจกับใครบางคนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่สนใจนะ ใครบางคนทำงานมากกว่า2อย่างขึ้นไป หรือขยายธุรกิจของตัวเองให้มากขึ้นเป็น3สาขา หรือมีหุ้นส่วนมีผู้ร่วมงานประมาณ3คนนะคะ ใครก็ตามที่ทำงานอยากจะขยับขยายไปได้ดีไหม มันจะไปเรื่อยๆอย่างสวยงาม แต่คุณก็เพียงพอใจอะค่ะ คุณก็พึงพอใจอยู่ ยังแฮปปี้อยู่กับงานที่คุณทำ ที่คุณ แนวกรณีนี้คือธุรกิจส่วนตัวนะ ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวแล้วอยากจะขยับขยายหรือว่าลงทุนอะไรเพิ่ม ด้วย ความเก่งความสามารถของคุณที่มีอยู่เดิมอยู่ก่อนแล้วนะคะ จะทำให้คุณต่อยอดไปได้ อีกงานหนึ่งงานใหม่เพิ่มเข้ามา ซึ่งงานที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ มันก็ยังคุณยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่หรอก เหมือนโดนตีหัวอะไรมาด้วยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็ผ่าน มันจะไปได้แบบ ค่อยๆเป็นค่อยไป ค่อยๆเจริญเติบโต แต่อยู่ในความพึงพอใจของคุณนะคะ ใครที่จะทำเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่ม เบเกอรี่ เปิดร้านกาแฟดีนะคะ ทำได้นะคะ มาดูการเงิน การเงินของชาวราศีเมษช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนนี้ดีนะคะ เผลอๆใครบางคนนะถ้าเกิดว่ารอค่าคอมหรือ ผลกำไรจากที่เราลงทุนไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นไปได้ได้ดีนะคะ เหมือนจะไม่ได้แต่คุณก็เก่งใช้ความเก่งความสามารถของคุณในการพูดในการคุยพูดดีได้ตังค์ใบนี้นะคะขายดีมีกำไรมี10เหรียญขึ้นมา มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้เข้าหาผู้ใหญ่ไว้นะคะ ใครไม่มั่นใจอะไรให้หาผู้ใหญ่ไว้ปรึกษาผู้ใหญ่ไว้นะคะ แล้วค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะเป็นคนคุมเกม แล้วคุณก็ทำได้เหมือนจะมีอุปสรรคมาแต่มันก็ผ่านไปได้นะคะเรามาดูเรื่องความรักนะคะ ความรัก ใครบางคนเพิ่งจบ ความรักมาใหม่ๆนะ แล้วก็ยังเป็นโสดอยู่บางคนก็ไม่ชัดเจนแบบ ไม่แน่ใจ แอบคบแบบลับๆ แต่คุณก็ไม่มั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ ผิดหวังบ้าง โศกเศร้าเสียใจบ้าง แต่ก็ยัง คบกันอยู่ แต่ก็ยังพึงพอใจที่ฉันจะคบแบบนี้ ก็เลยยังไม่ได้จากกันอย่างชัดเจน ถึงความชัดเจนเนี่ยมัน ไม่ชัวร์ คือเราก็ไม่ชัวร์เขาด้วย แล้วเขาก็ไม่ค่อยชัวร์เราด้วยนะ แต่คุณอยู่ในความพึงพอใจ บางคนยอมเป็น friend with benefit ด้วยนะคะ มีตัวเลือกเยอะ บางคนเราก็ไม่เลือกเหมือนกัน บางคนเราเป็นตัวเลือกแล้วเราก็คุยทุกคนรักทุกคน พึงพอใจที่ฉันจะคุยแบบนี้ แล้วก็ยังไม่ได้เลือกใครก็มีเช่นกันนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาไหม ใครรอคอยความรักครั้งใหม่อยู่ มีคนเข้ามานะคะ รูปร่างหน้าตาดีผิวขาวนะคะ อายุประมาณวัยกลางคนวัยทำงานนะคะ มีโอกาสเป็นชาวราศีกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ มีโอกาสอายุมากกว่า 45 อัพอะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่รักใครรักเดียวใจเดียวนะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นพ่อม่ายก็เป็นได้นะคะ ต้องเช็คดีๆว่าเลิกลาหย่าร้างแล้วหรือยังนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ตัดมาใบหนึ่งก็คือเป็นราชินีพระจันทร์ มีโอกาสเป็นกิ๊กเป็นกั๊กหรือแอบคบแบบลับๆก็ได้ มีใครแอบส่องแอบมองสนใจคุณอยู่นะ แล้วเขาเข้ามาจีบเนี่ย คุณก็ต้อง พิจารณาให้ดีๆ มีการพูดคุยปรึกษากันนะ อาจจะไปปรึกษาญาติผู้ใหญ่ปรึกษาเพื่อนที่ไว้ใจได้หรือปรึกษากันเองคุยกับเขาดูอะไรแบบนี้ มีการพูดคุยกันแน่นอนนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาความรักเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องเคลียร์ มีอะไรบางอย่างที่จะต้องเคลียร์กัน มีประสบการณ์ บางคนเนี่ยมีประสบการณ์แบบอกหักมาแล้ว ผิดหวังมาด้วยถูกโกหกหลอกลวง เชื่อไม่ได้ แล้วคุณก็ไม่มั่นใจที่จะมีความรักครั้งใหม่ แต่คุณก็สามารถ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในอนาคตข้างหน้าถ้าจะมีใครเข้ามาใหม่ คุณก็จะพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ ถือว่าค่อนข้างดี เพราะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่คุณพบเจอมาแล้วนะคะ ในที่นี้ความรักเกิดขึ้นได้ เพศที่2 เพศที่3 ได้ LGBTQ นะคะ เป็นกลุ่มแบบนี้รักเพศเดียวกันได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ ว่าเขาจะแนะนำชาวราศีเมษว่าอย่างไรบ้าง ทุกสถานะนะคะ True Love คุณจะเจอความรักที่ชัดเจนมากขึ้น เจอความรักที่แบบเป็นความรักแท้นะ ใครที่รอความรักครั้งใหม่กรณีโสดแบบโสดจริงๆอะนะคะ Chemicals นี่ไง โชคดีมากเลย คุณจะเจอคนที่ถูกใจ มองตาแล้วรู้ใจเข้าใจกันดีนะคะ Chemical มีเคมีตรงกันว่างั้นเถอะ แล้วก็ใบสุดท้ายนี้เขาบอกว่าใครก็ตามที่ยังโสดอยู่รอคอยอยู่ แล้วยังไม่มีใครเข้ามาเนี่ยนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความรักว่ารักแท้มีอยู่จริง นี่ไงไพ่รักแท้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ True Love ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาแล้วก็คิดพลังคิดบวกนะ ส่งพลังบวกให้กับตัวเองบ่อยๆ มีประสบการณ์ไม่ดีก็จริง แต่ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ คนใหม่ในอนาคตของคุณถ้าคุณคิดบวก จะดึงจักรวาลเนี่ยจะดึงคนดีที่มีเคมีตรงกันเนี่ยส่งมาให้คุณ คุณมีโอกาสพบเขาคนนั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพกัน สุขภาพชาวราศีเมษช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง หูใบเดิมขึ้นมาเลยอะดวงแข็งดวงแรงจริงๆแฮะ แมวเก้าชีวิตหรือเปล่าเนี่ย Queen of Wands The Magician Eight of Pentacles แล้วก็ Six of Swords นะ มันมีอุปสรรคเข้ามานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสุขภาพไม่ค่อยดีรักษาไม่หายอย่างไรก็ตาม มันจะผ่านพ้นไปใช้เวลานานหน่อย อาจจะรักษานานหน่อยถึง 6 เดือนข้างหน้านะคะ แต่ถามว่าดีขึ้นไหม ดีขึ้นแน่นอนนะไพ่ใบนี้ขึ้นมา แล้วคุณมีโอกาสมีช่องทางในการพบหมอใหม่ๆ หมอดี เปลี่ยนหมอใหม่ หรือมีใครมาแนะนำ มีคนมาเสนอวิธีแนวทางการรักษาอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน ทำให้คุณมีชีวิตสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ ให้ระวังอะไร ให้ระวัง โรคเวรโรคกรรมอะที่มันติดตามคุณมานะไพ่ใบเดทขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยเจ้ากรรมนายเวรไม่ปล่อยให้ไปทำบุญเยอะๆ บริจาคโลงศพ ปล่อยชีวิตเพื่อชีวิตดีที่สุดนะคะ ปล่อยปลาก็ได้ ปล่อยชีวิตอะไรก็ได้ โคกระบือก็ได้นะคะ ให้อธิษฐานจิตให้กับเขาแบบเต็มใจนะคะ ถ้าคุณทำไปแบบที่หมอดูบอก และแต่คุณไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆ มันจะไม่ได้ผลนะคะ เจ้ากรรมนายเวรรู้นะคะ เขาจะสัมผัสได้ว่าบุญนั้นคุณเต็มใจให้เขาหรือไม่นะ แล้วก็ให้ ดูแลในเรื่องระบบทางเดินหายใจให้ระวังเป็นหอบหืดภูมิแพ้หายใจไม่ค่อยสะดวกด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโชคลาภกัน ว่าจะมีโชคลาภเฮงปังก่อนที่จะถึงปีใหม่นี้ไหมนะคะ มีโชคลาภกันไหมคะ โชคลาภมาจากสิ่งใด The Hermit ว้าว Eight of Pentacles The Emperor สี่ไม้เท้าและตามด้วย6เหรียญนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ หรือจากการลงทุนอะไรไปแล้วอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่กลับมานะ เป็นไปได้ถึงถ้าใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ย อายุคุณพ่อ แล้วก็เลขที่บ้าน บางคนได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวให้โชคให้ลาภนะคะ ใครที่ทำบุญแล้วก็นั่งสมาธิบ่อยๆนะคะ คุณมีโอกาสได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศกันนะคะ ว่าพระองค์อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมษบ้าง Achievement เห็นไหมเมื่อกี้ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะ มีโชคมีลาภ มีโอกาส มีโชคมีลาภเจริญมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างปุบปับฉับพลันเลย แต่จงเคลียร์พลังลบๆออกจากชีวิตนะคะ ถ้าคุณทำได้พระองค์จะ blessing จะประทานพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาประสบความสำเร็จ โอเคค่ะ หมอบิวอธิษฐานจิตขอให้คุณชาวราศีเมษทุกท่านที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ประสบความสำเร็จร่ำรวยเจริญก้าวหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ